สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่นะคะ ใหม่เพชรยนต์นะคะ วันนี้ใหม่มีรถเข้าใหม่มาให้พี่ๆดูกันอีกแล้วนะคะ ตัวนี้เป็น สี่ ประตูเลยค่ะ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z คันนี้นะคะ สวยๆแบบนี้ สีขาวมุกนะคะ ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะพี่ๆเลขไมล์น้อยมาก สี่หมื่น กว่ากิโลเมตรเองนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พี่ๆคนไหนเครดิตดี จัดเต็มฟรีดาวน์ไปได้เลยค่ะ ที่สำคัญเรามีดอกเบี้ยพิเศษรอพี่ๆอยู่นะคะ เริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ พี่ๆคนไหนสนใจติดต่อใหม่มาได้เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หก ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะคะ หรือพี่ๆคนไหนอยากจะมาดูรถ มาดูได้ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ ใหม่ บริษัทเราเปิดให้บริการ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ พี่ๆ แต่ติดต่อใหม่มาได้ตลอดเลยนะ มีปัญหาตรงไหนอยากปรึกษาใหม่ช่วยดันให้ทุกเคสค่ะพี่ๆค่ะ เดี๋ยววันนี้ ใหม่พามาดูรถตัวนี้กันเลยนะคะ ตัวนี้ก่อนไปชมรายละเอียดตัวรถใหม่ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ใหม่ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปรถเข้าใหม่ต่อๆไปนะ เดี๋ยวใหม่เอามารีวิวให้ดูนะคะ คันนี้นะคะ ย้ำกันอีกทีนะคะ คันนี้ Isuzu D-Max สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า Z คันนี้นะคะ ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ได้ปี สองพันสิบเก้า สีขาวมุกสวยๆแบบนี้เลย เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ คันนี้เรารับประกันโครงสร้างให้นะ ไม่มีตัดต่อตัวรถพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักมาอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าพี่ๆตรวจเจอนะคะ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มราคาเลย เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดตัวรถ กันเลยนะคะ พี่ๆขาไฟสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลยนะคะ สวยๆแบบนี้ขอบเป็นโครเมียมสวยๆนะคะ มีไฟ daylight ให้พร้อมนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยมากเลย สีขาวมุกด้วยสวย ไฟตัดหมอกค่ะพี่ๆมีมาให้พร้อมแล้วนะคะ กระจังหน้า สีดำกระจังหน้าเป็นสีดำแบบนี้แบบดุดันแบบนี้เลยค่ะ สัญลักษณ์ Isuzu อยู่ตรงกลาง กระจังหน้าดำเงาตัดด้วยดำด้านด้านล่างนะคะ ป้ายทะเบียนของเราเป็นกรุงเทพมหานครมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวใหม่พาไปดูแม็ก แม็กตัวนี้จะเป็นขอบ สิบแปด นะคะ สวยๆแบบนี้น็อตหกรูนะคะ หกรูแบบนี้สวยๆเงาๆแบบนี้เลยนะ พี่ขายางยังลึกอยู่เลย พี่ๆสามารถใช้กันได้อีกยาวๆเลยนะคะ ซื้อไปนะ ประหยัดเงินไว้ทำอย่างอื่นนะคะ ซุ้มล้อโช้คเดิมนะคะน็อตเดิมเลย สวยๆแบบนี้เดิมแท้โรงงานแน่นอน เรารับประกันโครงสร้างของเราแท้แน่นอนนะคะ ตัวนี้รอยต่อไม่มีห่างไม่มีชนหนักมาอย่างแน่นอน รอยต่อแนบสนิทสวยๆแบบนี้นะคะ กระจกมีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกเลยนะคะ ที่เหยียบก็มีแบบนี้ลืมบอกค่ะว่าเจ้าของเดิมเขาติดไฟสปอตไลท์ไว้ด้านบนนะคะ สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ของเราติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยกระจกเดิมแท้โรงงานเลยนะคะ มีคิ้วกันสาดให้แล้วเรียบร้อยด้ามจับเป็นโครเมียมนะคะ สวยๆแบบนี้ ใหม่พามาดูกันที่ภายในเลย ภายในสีดำตัดด้วยสีเบจสวยๆดูหรูหรามากเลยนะคะ ใหม่แพนกล้องให้ดูนะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เกียร์ธรรมดาเลยได้เป็นเบาะผ้าอยู่เลยนะคะคันนี้ สวยๆ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เลขไมล์เดิมแท้โรงงานเลยนะคะ เราไม่มีกับกอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้เราให้ดูเลยว่าไมล์เราเดิมแท้อย่างแน่นอน ดูนะคะ ไมล์เดิมแท้แน่นอนเลยของเรานะคะ แอร์เป็นปรับกระจกอัตโนมัตินะคะ ปรับกระจกไฟฟ้าเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ล็อกประตูล็อกกระจกมีหมดนะคะเดี๋ยวใหม่พามาดูด้านหลัง ดูเดี๋ยวใหม่ให้ดูโครงสร้างก่อน น็อตไม่มีรอยไขเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ไม่มีการปรับเปลี่ยนมาอย่างแน่นอน ไม่มีการชนข้างหนักมาอย่างแน่นอนนะคะคันนี้นะคะ ดูค่ะเบรกล้อนะคะเหมือนกันเลยด้านข้าง มาดูไฟค่ะ ไฟด้านหลังเป็นหลอดไส้ธรรมดานะคะ แต่ไฟเบรกเป็น แอล อี ดี แบบนี้เลย มีสัญลักษณ์ตัว Z อยู่ตรงนี้สวยๆนะคะ ด้ามจับเปิดเป็นโครเมียมนะคะ ดูด้านบนหลังกระบะ กว้างขวางมากนะคะ เป็นสี่ประตูที่กว้างมาก ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ให้พี่ๆไปสี่จุดกันเลยนะคะ ตัวนี้นะ หากพี่ๆคนไหนสนใจติดต่อใหม่มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หก ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะคะ ใหม่อยากขายนะ พี่ๆก็ต้องมาจับจองกันได้แล้วนะคะ คันนี้เข้ามาขายไวนะคะ แบบนี้สวยๆแบบนี้เลย โปรโมชั่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะพี่ เดี๋ยวใหม่พามาดูที่หน้าห้องเครื่องกันเลยว่าเครื่องเราดีแท้จริงหรือเปล่านะคะ ขออนุญาตเปิดสักครู่นะคะ มาค่ะ ขออนุญาตตัดภาพมาที่คันนี้กันเลยนะคะ พี่ๆค่ะ ของเราเป็นเครื่อง Isuzu แบบนี้เลย มีฝาครอบให้พร้อมนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องรั่วไหลเลย ไม่มีคราบอะไรทั้งสิ้นแบตเตอรี่ใหม่อยู่นะคะ เดี๋ยวใหม่ให้ดูน็อต น็อตเม็ดอาร์คนะคะ คมชัด อันนี้สัญลักษณ์มอกก็ยังมีมีอยู่เช่นเดียวกันนะคะ รถคันนี้ใช้ไม่ช้ำเลยค่ะพี่ๆ สภาพค่อนข้างโอเคมากเลยนะคะ ดูนะคะ ดอกเบี้ยถูก รถสภาพดีนะคะ รถเราคัดเกรด A ทุกคันเลยนะคะพี่ๆ ส่วนมากเป็นรถปลดละวางค่ะ รถประมูลมารถหน่วยงานราชการ พี่ๆ ไม่ต้องกังวลใจในเรื่องนี้นะคะ ไม่มีขับไปซ่อมไปอย่างแน่นอนค่ะ พี่ๆ พี่ๆ เอาไปขับเลย เรามีประกันเครื่องเกียร์ให้ สามสิบ วัน พี่ๆ ไปขับก่อน ถ้ามีปัญหายังไงกลับมาหาใหม่ได้ตลอดเลยนะคะ ที่สำคัญเรามีบริการฉุกเฉินฟรีให้พี่ๆ หนึ่งปีกันไปเลยเต็มๆค่ะ ไม่ว่าจะรถดับแบตหมดหรือว่าน้ำมันหมด ยางแตกหรือแม้กระทั่งพี่ๆลืมกุญแจไว้ในรถ เราก็สามารถไปเปิดมีบริการไปเปิดให้พี่ๆได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ รถคันนี้ใหม่จะทวนให้อีกหนึ่งรอบนะคะ เป็น Isuzu D-Max สี่ ประตู หนึ่งจุดเก้า Z นะคะ ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทได้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นค่ะ พิเศษเลยดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะพี่ๆค่ะ มีบริการรถสไลด์จัดส่งให้พี่ๆเลยนะคะ คันนี้นะคะ ไฟแนนซ์ก็มีวิ่งเซ็นให้ถึงบ้านเหมือนกันนะคะ ค่ะสุดท้ายนะคะ หากพี่ๆคนไหนสนใจติดต่อใหม่มาได้นะคะ เดี๋ยวใหม่ทิ้งเบอร์ติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใหม่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ